นี่คือวัฒนธรรมของคนอีสานหลังจากที่เผาศพเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จะมีการ เก็บกระดูก การเก็บกระดูกนั้นจะไม่ใช้มือสัมผัสกระดูกโดยตรง แต่จะนำก้านกล้วย มีความเชื่อว่าเมื่อสัมผัสกระดูกโดยตรงแล้วจะทำให้มือร้อนเวลาไปปลูกอะไรและจะทำให้ไม่เจริญเติบโต อันนี้คือความเชื่อของคนโบราณอีสาน หลังจากเก็บกระดูกแล้วก็จะทำพิธีแจก แจกข้าวหาหรือทำบุญอุทิศทานถวายแด่ผู้ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว หลังจากนั้นก็จะนำทุงหรือธง มาปัก ก็เป็นอันเสร็จพิธีในการแจกข้าวสำหรับวัฒนธรรมของคนชาวอีสาน ของพี่น้องชาวตำบลบ้านแก้งอำเภอนาแกนครพนมนำมา เล่าเพื่อเป็นประสบการณ์ นี่คือพิธีการการ แจกข้าวสำหรับคนอีสาน แล้วก็ตั้งทุงภาษาอีสานเรียกว่าทุง ภาษาไทยเขาเรียกว่าธง ฉะนั้นแล้วใส่ไม้ไผ่ แล้วก็ใส่เงิน นะฮะ ถ้าเป็นภาษาผีเรียกว่าหลายล้าน ภาษาคนไม่เท่าไหร่ ฝังลงไปน้ำส้มป่อย ลดลาดลงไปในเสาทุง อันนี้คือพิธีวัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสาน พี่น้องป้องปายทั้งหลายทั้งมวล ก็ได้มาเป็นสักขีพยาน ในการทำทุงอันนี้คือวัฒนธรรมในการแจกข้าวของคนอีสานอ้าวสำบายดี